ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อ หมู่บ้านนก มีตำนานเล่าขานกันมาว่าในกลางป่าลึกที่ล้อมรอบหมู่บ้าน มีดอกบัวสีทองวิเศษที่สามารถขอพรได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต เด็กหญิงชื่อมะลิ ผู้รักการผจญภัยตัดสินใจออกตามหาดอกบัวนี้เพื่อขอให้ฝนตกหลังจากหมู่บ้านประสบภัยแล้งมาเป็นเวลานาน มะลิเดินทางผ่านป่าดิบชื้นเจอสัตว์แปลกๆ เช่นนกยูงพูดได้และกระต่ายยักษ์ที่ชอบแกล้งคนขี้โมโห เธอใช้ไหวพริบเอาตัวรอดด้วยการร้องเพลงกล่อมสัตว์จนได้ผ่านด่านไป เมื่อมะลิพบดอกบัวทอง เธอได้ยินเสียงคำรามของยักษ์เฝ้าสมบัติที่สาปให้ใครก็ตามที่เด็ดดอกบัวต้องตอบปริศนาให้ถูก มะลิตอบว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือน้ำใจ ยักษ์จึงยอมมอบดอกบัวให้ แทนที่จะขอให้ร่ำรวยมะลิกลับอธิษฐานให้ฝนตกทั่วหมู่บ้าน ทันใดนั้นดอกบัวทองก็สลายกลายเป็นสายฝนโปรยปราย แต่แล้วก็มีพ่อค้าหัวใสมารบกวนเพื่อขโมยพลังวิเศษของดอกบัว มะลิใช้ดอกบัวทองที่เหลือรอดเป็นครั้งสุดท้าย สร้างแม่น้ำล้อมหมู่บ้านไว้พ่อค้าจึงหนีไป มะลิเรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่สมบัติวิเศษ แต่คือน้ำใจของคนในชุมชน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเห็นแก่ตัวไม่นำมาซึ่งความสุข แต่การช่วยเหลือผู้อื่นคือ สมบัติวิเศษที่ทุกคนมีอยู่ในใจ